ทุกท่านคะเดี๋ยวน้องเมย์จะทำการโมเอะเช็คนะคะหากน้องเมย์พูดเป็นคำภาษาญี่ปุ่นเช่นคำว่าคาวาอิหรือคาโกอิช่วยกันพูดตามด้วยนะคะ เซโนะปัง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 โมเอโมเอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นายท่านและคุณหนู มากันสามคน ดูเท่มากเลย
โอ้โห
คาโกอิ
คาวาอิ
คาโกอิ
คาโกอิ
ต่อไป คุณหนู แต่งชุดเมดน่ารักมากเลยคาวาอิ
คาวาอิ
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 ต่อไป อยากจะรบกวนนายท่านและคุณหนู ช่วยลุกขึ้นลุกหน่อยนะคะ ลุกหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ และทำท่า เปี่ยวเปี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปี่ยวเปี้ยว